สวัสดีค่ะ DSI แจ้ง สอง ข้อหาหนัก 18 บอส The iCon วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พตต.ยุทธนาแพรดำ รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งรักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้เผยถึงมติการประชุมคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษที่ตกลงจะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้ง สิบแปด รายและบริษัท The iCon ในข้อหาแชร์ลูกโซ่และฝ่าฝืนพรบขายตรง โดยมีการแบ่งหน้าที่กันทำเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ร่วม ซึ่งจะเริ่มดำเนินการแจ้งข้อหาภายในสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้า พตต.ยุทธนาอธิบายว่าการประชุมได้มติเอกฉันท์ให้แจ้งข้อหาตามพรก.การกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือกฎหมายแชร์ลูกโซ่ พร้อมทั้งความผิดตามพรบขายตรง ในกระบวนการทำงานนี้จะมีการตั้งศูนย์ประสานงานเพื่อให้การดำเนินคดีมีประสิทธิภาพมากขึ้น และอาจแต่งตั้งเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานอื่นมาช่วยทำหน้าที่สอบปากคำ รวมถึงตั้งที่ปรึกษาคดีผู้เชี่ยวชาญด้านงบดุลและบัญชีพร้อมดึงอัยการเข้ามาเป็นที่ปรึกษา นอกจากนี้ พตต.ยุทธนาระบุว่าข้อหาฟอกเงิน ซึ่งกำลังอยู่ในกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์เส้นทางการเงินของผู้ต้องหาบริษัท The iCon ว่ามีการโอนเงินไปที่ใดบ้าง ส่วนการแจ้งข้อหาฟอกเงินนั้นจะต้องพิจารณาเป็นรายกรณีและใช้เวลาเพิ่มเติมด้านการแจ้งข้อหานั้นผู้ต้องหาทั้ง สิบแปด รายยังมีสิทธิ์ตามกฎหมายในการแก้ต่าง และให้ข้อมูลข้อเท็จจริงตามที่เห็นสมควร โดยกรมสอบสวนคดีพิเศษจะส่งสำนวนให้อัยการทันตามระยะเวลาที่กำหนด สำหรับการออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมนั้น พตต.ยุทธนาเผยว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมและต้องการทำคดีชุดแรกให้สมบูรณ์เสียก่อน ส่วนการสอบพยานผู้ต้องหาซึ่งทนายบอสพออ้างว่ามีจำนวนมากถึงหลักหมื่นคน ทาง DSI จะพิจารณาว่ามีความจำเป็นหรือไม่ในการสอบทั้งหมด เพื่อไม่ให้กระทบต่อความสมบูรณ์ของคดี ท้ายสุด พตต.ยุทธนายืนยันว่าไม่กังวลหากทนายบอสพอจะยื่นแจ้งความตาม ม หนึ่งห้าเจ็ด กรณีที่ต้องมีการคัดเลือกพยานเข้าสอบปากคำ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ